นี่นะครับ ผมจะมาให้ดูตัวผานนะครับ เป็นปิ้นล็อกเป็นแป้นล็อกนะครับมี4น็อต ก็เป็นโครงผานเดิมนะครับมันจะมีคลิปที่ผมอธิบายให้ดูนะครับเป็นคลิป เกี่ยวกับโครงผานนะครับ แล้วเราก็อันนี้เป็น ตัวปรับผานเข้าลึก หรือไม่เข้าลึกนะครับเราปรับตรงนี้ได้นะครับ เป็นตัวปรับผานหมุนได้นะครับ แล้วเราก็เป็นน็อตเบอร์19นะครับทั่วไปครับ เอามาใส่รูตรงนี้ครับ เราก็ใส่รูนะครับ ใส่รู แล้วเราก็ยึด เราก็ยึดน็อต แล้วขันให้แน่น ขันให้แน่นนะครับ แล้วเราก็จะปรับสูงต่ำตรงนี้นะครับ อันนี้ผมใส่ที่รูสุดท้ายนะครับเพราะว่าต้องการให้มันเข้าลึกๆมันจะมี1 2 3 4 4 step นะครับ4 step นะครับ ให้เข้าลึกๆได้นะครับ เนี่ย เวลาเราโยกนะครับ แล้วก็ เราก็ไปดูคันโยก เวลาผมโยกนะครับ เวลาผมโยก เนี่ยครับ โยกมันก็ขึ้นลงได้ เพราะว่ามันมี แขนตัวนี้ค้ำนะครับแขนค้ำเวลาเราโยกมันก็ โยกได้ครับ ส่วนใบนี้ก็ ไม่มีอะไรครับ เป็นตัวปรับแค่ตัวเดียวครับ ให้เข้าลึกหรือไม่ลึกก็อยู่ที่ตัวนี้ครับ สำคัญแล้วก็องศาของ หัวหมู ใบผานนะครับ อันนี้ก็โยกได้เลื่อนสไลด์ เลื่อนสไลด์นะครับ อันนี้เป็นเหล็กสอดเข้ามาตัว แขนค้ำออกมา เป็นเหล็กสอดเข้ามานะครับอันนี้แขนสอดเวลาจะเลื่อนซ้อนคันแล้วก็ เลื่อนมาอยู่ตำแหน่งนี้ตัวนี้ก็ไปอยู่ตำแหน่งนี้นะครับพอจะเข้าใจนะครับผม เดี๋ยวผมจะโยกให้ดูอีกครั้ง นี่ครับ แล้วเราก็ล็อกนี่ก็จะเป็นสปริงนะครับ ก็จะเป็นสปริงล็อก เนี่ยครับอันตรายนะครับดีดแรงครับ ล็อก เอามาถ่ายดูตรงนี้ครับ ดูครับ แล้วก็ เราจะตั้งอีกทีนึงครับ มันจะมีปรับเหมือนปรับผานทั่วไปตั้งเราก็จะได้ออก ตรงนี้นะครับ เพื่อเราจะตั้งแข็งเบา เบาได้นะครับ อันนี้มันก็จะตั้งให้มันอยู่ในระดับที่ พอดีเวลาเราโยกเนี่ยจะได้ไม่แข็งมากไม่อ่อนมากครับ พอเราล็อกปุ๊บผาน ก็จะ ยกไม่ขึ้นนะครับ เนี่ยครับดิ้นไม่ได้ครับเราไถไป ก็เป็นแนวตรงนะครับเอาจะให้ดูว่าผมปรับลึกสุดแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับ ทำให้ดูช้าๆนะครับ สังเกตที่ใบหัวหมูนะครับ นี่นะครับ เริ่มเข้ามานะครับ เอาลงนะครับ ถ่ายตรงนี้ นี่นะครับสังเกตว่า นี่นะครับมันลึกนะครับผม ลึกนะครับ เพราะว่าก้อนไถมันจะ กบขึ้นมานะครับ สังเกตดูรถจะเอียงนะครับ คือปรับลึกสุดแล้วนะครับ แต่ถ้าจะให้ลึกกว่านี้ก็ต้องดูเครื่องยนต์นะครับ ว่าไปได้หรือไม่ได้นะครับ อันนี้ผมก็ปรับสุดๆแล้วนะครับ นี่ ตอนนี้ดินก็ฝนตกใหม่ๆก็ไถได้ดีเป็นดินเหนียวนะครับ โครงผานก็ไม่มีอะไรครับก็ประมาณนี้หัวหมูก็ปรับประมาณนี้นะครับ ก็การทำงานก็มีแค่นี้ครับถ้าใครอยาก ดูอะไรเพิ่มเติมก็สอบถามมาได้ในคลิปนะครับ ผมก็จะได้ตอบในคอมเมนต์นะครับผม เพราะว่าการปรับฐานมันก็มีแค่ตัวเดียวนะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับเป็นแค่ ตัวปรับตัวเดียว เวลาเราจะซ้อนคันเราก็ เลื่อนออกมานะครับ มันเลื่อนสไลด์ได้นะครับขาอันนี้ไม่ใช่ว่าอยู่ล็อกอยู่ตำแหน่งเดียวนะครับมันจะเลื่อนสไลด์ออกมาได้ตำแหน่งนี้ ประมาณนี้นะครับ ก็ดูนะครับความลึก นะครับ ดูความลึกนะครับมาดูความลึกครับ องศาเวลาคอนขี้ไถมัน ตีขึ้นมานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ดูดินนะครับ ให้ดูการทำงานของรถนะครับ มันจะประมาณนี้นะ เพื่อนๆก็ลองไปดูนะครับ ถ้าใครทำเองมีฝีมือช่างก็ลองไปทำดูนะครับ รถนี่ก็เอียงเลยครับ
แม่นไฟ แม่นิ้วแม่ แม่นูน แม่นูนแบบนี้ นูน นูนมันก็ไปเนี่ยแม่ เนี่ย แม่หมาเนี่ยแม่ สาย สาย มาข้ามไป เราดูนะปั๊บ ดูนะผม เอานะ เห็นไหม แม่มันเล็กมากแม่